กราบสวัสดีครับสบายดีพี่น้องไทยลาวและพี่น้องในต่างแดนทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับตอนนี้ก็คือ ตอนเช้าวันจันทร์นั่นเองโอ้โหฝนตกเนาะ ตรงกับกับ วันกรรมกรสากลนั่นเองพี่น้อง เข้าวันใหม่เดือนใหม่ขอให้ทุกคน โชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันนะครับ บรรยากาศฝนตกเมื่อคืนเนาะโอ้โห แบบว่าฝนตกมันก็แบบทำให้อากาศสดชื่นเนาะ เย็นมาแต่เช้าเลย ผ่านมาหลายวันก็แบบ อากาศร้อนเอาเนาะมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้ก็คือแบบลดลงแล้ว จักหน่อยผู้คนก็จะไปทำปลูกข้าวปลูกอะไรทำไมครับ ปลูกข้าวโพด ฝนตกเมื่อคืนตื่นเช้ามาก็แบบดินชุ่มช่ำเนาะทุกคนแล้วก็ พ่อแม่ พี่น้องบ้านสมพรก็ทยอยกัน ไปปลูกข้าวโพดนั่นเองพี่น้อง ถึงฤดูทำการผลิตแล้วเนาะพี่น้อง กลางวันอากาศก็แบบร้อนมากๆนะครับแล้วก็ มันไม่ไหวอ่ะต้องมานั่งที่ร่มครับพักผ่อน ถ้าตากแดดนานๆก็จะเป็นลมได้นะครับ
โอนตอนนี้ก็พาเบิ่งการใส่ข้าวโพดอยู่ให้เนาะพี่น้อง อือหือ มันมีคอยมีสันอะ บ่ระวัง กิ่งลงไปใต้พุ่นละ แดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อน มื้อวานวันเสาร์มื้อนี้วันอาทิตย์มื้ออื่นพักผ่อนแล้วไปโรงเรียนเหมือนเดิม บอกแล้วเปลี่ยนให้ร้านบกแทน จังหน่อยสิยอดข้าวโพดเนาะพี่น้อง ฮ้อน โอ้ยแดดกาฟ้าฮ้อนพี่น้อง ลมเริ่มพัดมาแล้วบัดนี้ ฮ้อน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  เจ็บหัวตัวร้อนหายใจบ่อิ่ม
สุดแดงก็คือบ่าวเหนือนั่นเองพี่น้องวันนี้บ๊อบกับบ่าวเหนือไปช่วยพี่สายปลูกข้าวโพดนั่นเองพี่น้องมันจะเป็นเนินเขาสูงครับ การหยอดข้าวโพดก็ต้องแบบไม่ต้องหยอดเยอะนะครับใส่แค่สามเม็ดก็พอนะครับทุกคน เปลี่ยนกัน ขุดเปลี่ยนกัน หยอดใส่นะครับ เพราะอากาศมันก็ร้อนมากนะครับ โอ้ยพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อนแดดก็แดดพี่น้องจั่งซี้แหละ ลูกสาวไร่ชาวนาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินทำกินเพื่อเลี้ยงปากท้องนั่นเอง วาสนาคนเรามันบ่เท่ากันเนาะพี่น้อง
ฮ้อนขนาดเลย ฮ้อนสุดๆ หยุดบ่ได้ บ่ไหวก็ต้องสู้ โอ้ย โอ้ยยังไคแน่พี่น้อง ลมพัดมาวีวี เฮ็ดให้พวกเรานี่รู้สึกเย็นสบาย <laughs> มาซอยปลูกข้าวโพดเด้อทุกคน ซอยยอดข้าวโพด ซอยบกคุ้มเนี่ย ฮ้อนหลายแล้วเดี๋ยวนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเที่ยงแล้ว จักหน่อยก็ กินข้าว บ่าวเหนือกับกอบกำลังไป แต่งกินครับ ไปต้มดูก ใส่ผัก เฮ็ดงานเมื่อยๆกินข้าวก็แซ่บเด้หลายคนก็ได้ อันนี้ไอ้ไผ่บ๊อบเนาะ อืม สู้ๆทุกคนก็แบบอดทนเอาเนาะพี่น้อง บ่เฮ็ดก็บ่แล้ว มันคือ เวียกงานที่จำเป็นของชาวไร่ชาวสวนที่ต้องเฮ็ดเพื่อเลี้ยงชีพนั่นเองพี่น้อง โอ้จั่งใดรู้สึกเมื่อยบ่ เมื่อยอยู่ติ
ก็ดอกตายอยู่
<laughs> เมื่อยว่าซั่นเอ้ออยากกินน้ำหวาน <laughs> กิน
กินน้ำเย็น
กินน้ำตาลเอาก็ได้ติ <laughs>
กับปลูกข้าวโพด
อะ ใส่จักหน่วย ใส่จักหน่วยหั่น
สามหน่วยเหรอ
ใส่จักแก่นหั่น มีจักแก่น ฮึ ใส่จักแก่น
ไหม
สามบ่ ใส่ดีๆ อืม <laughs> เออทุ่ม นี่เทิงนี่แน่ อืม ฮะ ใส่ เออสามแกนทม นะนะเออ ใส่ ทม ทมดีอยู่นั่นยังเห็นแกนมันเออ เอาละไป เคยปลูกบ่ กับเคยปลูกบ่ บ่ ครั้งแรกดิ ครั้งแรก ครั้งแรกที่ไปปลูก <laughs> ฮ้อนบ่ ฮ้อน เข้าปอหยังล่ะ ปอซอง อ่านได้อยู่บ่อ่านบ่ได้ อ่านบ่ออกที่ภาษาลาว ปอซองอ่านบ่ได้ พักผ่อนพี่น้องมานั่งเอ้ากินน้ำหวานแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บ <laughs> ทุกมื้อบ่ได้กินติ ได้กินมื้อนี้ได้เนาะ
เออ
<laughs> อ้าวครับเมื่อยบ่ เมื่อยบ่เมื่อย <laughs> อันนี้ของกินเนาะพี่น้องอุดมกำลัง แกงผักใส่มาอย่างนี้ บ่าวเนื้อเป็นพ่อครัวพี่น้อง สุกแล้ว ซีมบ่ซีมบ่แซ่บติเกลือเป็นนัวก็ได้ แกงใส่ดูกควายพี่น้อง จังหน่อยมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องทุกคน จังไดแซ่บบ่แซ่บบ่ลำ
สุดยอดสุดยอด
เกียมหางผักเข้าบัดนี้ <laughs> ดียังมีกกไม้ห่มเนาะพี่น้อง ถ้าว่ามีกกไม้นุ่นฮ้อน กินให้อิ่มเด้อพี่น้อง <laughs> กินข้าวกลางวันกินข้าวเที่ยง
นี่หนึ่งหมายเลข
อืมมีปองปลาปลาปอง <laughs> แกงดุกควายพี่น้อง แกงดุกใส่ผักกาดพี่น้องดุกควาย นี่ปลากระป๋องปองปลานั่นมาเดินกินข้าวนำกันพี่น้อง กินอยู่ให้อยู่นาคือเก่า กินไม่ยังเด้
ตึบตึบตึบ
กิน
กินชิ้นควาย เอ้ากิน
นี่ฮิบฮิบอมยามือ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
บีบตึบบีบตึบหรอ อย่าน้องกี่คู่ก็ไกเลี้ยง
เต้นรถมันนี่เพิ่นละเพิ่นสิ
เฮ็ดดมเกยนะบูมาเนี่ยเจ้า
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวสามัคคีนำกันเด้ออยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยมา
กินข้าวนำกันเด้อ
เอ้าไอ้ลิงเพิ่นเอิ้นกินข้าวว่าซั่น มีแต่ครอบครัวเฮาเจ้าค่อยแหละพี่น้องเอ้ย เอากลับกินบ่กินอ่ะกินแล้วแม่ เออ
อันมันเห็นป้าจะอ้องเลยเครื่องมันกินกันเรียนกันนะ
โอ้ฮิปรอแทง
รีบรีบรีบ
เออกินกิน
ชูเลย
แซ่บบ่คู่หั่น
แซ่บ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 ว่า
หลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดงานต่อนะพี่น้องโอ้ยแดดฮ้อนหลาย ตอนนี้มันคือแดดกำลังแห้งอยู่เนาะ แดดฮ้อนเนาะทุกคนกะเมื่อยแห้งพี่น้องก็จังเป็นมานั่งพักผ่อนอยู่ห่มต้นไม้เนาะพี่น้องยังน้อยเดียวหนึ่งจักหน่อยก็สิแล้วละสู้ๆไปนำกันเนาะอันนี้ก็คือแบบไปเอาแห้งนำกันพี่น้องบ่ได้จ้าง สุดท้ายนี้ขอไว้ใช้ให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม จงมีความสุขสมหวังดังปรารถนาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับทุกๆกำลังใจจากพี่น้องไทยลาวและพี่น้องในต่างแดน ฝากเป็นกำลังใจให้บอบต่อไปนำเด้อครับ ขอบใจหลายๆสบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย